หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด จงยำเกรงพระเจ้าและถวายสง่าราศีแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว และจงนมัสการพระองค์ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลาย วิวรณ์บทที่14ข้อ7เพราะว่าพระเจ้าองค์นั้น ผู้ได้ตรัสสั่งให้ความสว่างออกมาจากความมืด ได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงสง่าราศีของพระเจ้าปรากฏในพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์2โครินธ์บทที่4ข้อ6ช่วงเวลาภาคทัณฑ์เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบและการทดลอง แต่สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระคริสต์เขาจะมีประสบการณ์ตามที่ท่านยอห์นได้กล่าวจากการดลใจว่า แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทานอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อเสริมกำลังให้แก่ทุกคนที่แสวงหาความจริงอย่างจริงๆจังๆ เพื่อเปิดเผยให้เห็นพระบิดา พระองค์ไม่ทรงยอมให้สิ่งใดมาเปลี่ยนความคิดของพระองค์จากงานฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ที่จะกอบกู้พระฉายาของพระเจ้ากลับคืนมาสู่ชายและหญิง และมนุษย์ตัวแทนของพระเจ้าทุกคนต้องเห็นว่างานอันยิ่งใหญ่และสำคัญสำหรับพวกเขาในชีวิตนี้คือการรับอุปนิสัยของพระเจ้าเพื่อเตรียมอุปนิสัยของตนสำหรับชีวิตในอนาคต จงดำเนินชีวิตในแสงสว่างของพระเจ้าอยู่เสมอ จงใคร่ครวญถึงพระลักษณะนิสัยของพระองค์ทั้งในเวลากลางวันและยามค่ำคืน แล้วท่านจะเห็นความงดงามและจะชื่นชมยินดีในพระคุณความดีของพระองค์ จิตใจของท่านจะอิ่มเอิบไปด้วยความรักของพระองค์ ท่านจะได้รับการยกชูขึ้น ราวกับว่าอยู่ในอ้อมพระกรอันดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของพระองค์ จงฟังเพลงเหล่าทูตสวรรค์ร้องสรรเสริญองค์พระกุมารทรงเมตตายิ่งใหญ่ไพศาลช่วยเราผ่านพ้นบาปโทษทัน ชนทุกชาติชื่นใจร้องเพลงร่วมบรรเลงกับชาวสวรรค์ร่วมประกาศว่าพระคริสต์ท่านบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมรวมประกาศว่าพระคริสต์ท่านบังเกิดที่บ้านเบธเล เฮม ทูตสวรรค์จากวิมานฟากฟ้า สู่โลกาบินวนเวียนวน แส่สองคราพระสร้างโลกครั้งโนนตาโกนกองคราพระประสูติ เชิญมากราบไหว้เชิญมากราบไหว้องค์ไทยพระบุตรประสูติมา ซาตานทำงานเพื่อให้เหวลึกระหว่างโลกกับสวรรค์ห่างกันจนข้ามกันไม่ได้ เขาใช้วิธีหลอกลวงจนทำให้มนุษย์กล้าทำบาปมากยิ่งขึ้น เขาประสงค์ที่จะให้พระเจ้าหมดความอดทนและทำให้ความรักของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ดับสูญไป เพื่อพระองค์จะทรงทิ้งโลกให้อยู่ภายใต้อำนาจของซาตาน แต่แทนที่จะทำลายโลก พระเจ้าประทานพระบุตรมาช่วยโลกให้รอด ในวิกฤตที่ดูประหนึ่งว่าซาตานกำลังจะชนะ พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาพร้อมด้วยของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้า ตลอดทุกยุคและทุกเวลา พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ล้มลง แม้มนุษย์จะดำรงชีวิตอย่างผิดๆ พระเจ้าก็ยังทรงสำแดงพระกรุณาให้แก่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อครบกำหนด พระเจ้าได้ทรงรับเกียรติยศโดยการหลั่งพระคุณแห่งการรักษาลงมาท่วมโลก ซึ่งจะไม่มีสิ่งใดขัดขวางหรือหยุดยั้งพระคุณนี้ได้จนกว่าแผนการแห่งการทรงไถ่จะสำเร็จ ซาตานปิติยินดีที่ประสบชัยชนะในการทำให้พระฉายาของพระเจ้าในมนุษย์เสื่อมลงไป และแล้วพระเยซูเสด็จมาเพื่อนำพระฉายาของพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างกลับมาคืนให้แก่มนุษย์ ไม่มีผู้ใดนอกจากพระคริสต์ที่จะสร้างลักษณะอุปนิสัยที่บาปทำลายไปกลับคืนมาใหม่ได้ Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Angels we have heard on high, singing sweetly through the night, and the mountain in reply, echoing their brave delight. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์จะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้เพราะการเข้าถึงพระวจนะนั้นจะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ได้ชื่นใจกับการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และขอทรงโปรดเติมจิตใจข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ โปรดสอนข้าพระองค์ให้กระทำอย่างที่พระเยซูจะทรงกระทำหากพระองค์ทรงเป็นข้าพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน25 ธันวาคม จักรวาลเป็นอาณาเขตการศึกษาของเรา โอ้ข้าแต่พระเยโฮวาพระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆพระองค์ทรงสร้างการงานนั้นทั้งสิ้นด้วยพระปัญญาแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติของพระองค์สดุดีบทที่104ข้อ24เราสามารถเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกิจและวิถีทางของพระเจ้าได้เพียงเล็กน้อยในโลกนี้ การเรียนรู้นี้จะดำเนินต่อไปตลอดนิรันดร์กาล พระเจ้าได้จัดเตรียมข้อคิดสำหรับมนุษย์ซึ่งจะกระตุ้นศักยภาพทุกด้านของสมอง เราสามารถอ่านลักษณะของพระผู้สร้างได้จากท้องฟ้าเบื้องบน และแผ่นดินเบื้องล่าง ทำให้หัวใจเต็มล้นด้วยความกตัญญูและการขอบพระคุณ ทุกเส้นประสาทและประสาทสัมผัสทั้งปวงจะตอบสนองต่อการสำแดงความรักของพระเจ้า ในพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ ณที่นั่น เมื่อผ้าม่านที่กั้นไม่ให้สายตาเรามองเห็นถูกนำออกไป ตาของเราจะเห็นโลกที่สวยงามซึ่งขณะนี้เราเห็นเพียงเศษเสี้ยวผ่านกล้องจุลทรรศน์ เรามองสำรวจออกไปในท้องฟ้าทุกวันนี้ผ่านกล้องโทรทัศน์ เมื่อคราบแห่งความบาปถูกกำจัดเสีย ทั่วทั้งโลกจะปรากฏเป็นความงดงามขององค์เจ้านายพระเจ้าของเราทั้งหลาย ช่างเป็นความรู้ที่จะเผยให้เราศึกษาค้นคว้า ที่นั่นนักศึกษาจะได้อ่านบันทึกการทรงสร้างและไม่ต้องกังวลถึงกฎแห่งความบาปอีกแล้ว เขาจะฟังดนตรีของธรรมชาติและจะไม่พบเสียงแห่งการคร่ำครวญเศร้าโศกอีกเลย ในสรรพสิ่งทั้งปวงที่ทรงสร้างขึ้นเขาอาจติดตามฝีพระหัตถ์เดียวกันได้ ทั้งจักรวาลอันกว้างใหญ่ จะเห็นพระนามของพระเจ้ายิ่งใหญ่ และไม่พบสัญญาณแห่งความชั่วในแผ่นดินทะเล หรือท้องฟ้าหลงเหลืออีกเลย กลุ่มคนผู้ได้รับการไถ่ให้รอดจะสำรวจไปตามโลกต่างๆพวกเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการค้นหาความล้ำลึกแห่งการทรงไถ่ และตลอดนิรันดร์กาลหัวข้อนี้จะถูกเปิดเผยแก่ความนึกคิดของพวกเขาอย่างไม่สิ้นสุดสิทธิพิเศษของผู้ที่มีชัยโดยพระโลหิตของพระเมโสโปดกและโดยคำพยานของตนเองนั้นเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ ขุมทรัพย์ทั้งหมดของจักรวาลจะถูกเปิดออกเพื่อให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าศึกษา ด้วยความยินดีแรงกล้าจนไม่อาจเอ่ยออกทางวาจา เราจะเข้าไปยังความสุขและสติปัญญาของมนุษย์ที่ไม่เคยล้มลงในบาป พวกเขาจะแบ่งปันขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ได้รับมาจากทุกยุคทุกสมัยเพื่อไตร่ตรองฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า ตลอดกาลเวลาของนิจนิรันดร์ที่แล่นผ่านไปจะเปิดเผยรัศมีภาพ มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดจะเป็นของประทานจากพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทำอะไรไม่ได้เลย ข้าพระองค์ขอฝากชีวิตที่อ่อนแอนี้ไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ ขอทรงใส่พระคุณของพระองค์ลงในใจของข้าพระองค์ หันเหใจของข้าพระองค์จากความอ่อนแอไปสู่พละกำลังยิ่งใหญ่ของพระองค์ จากความโง่เขลาไปสู่พระปัญญานิรันดร์ของพระองค์ จากความเปราะบางไปสู่ฤทธิ์อำนาจอันยั่งยืนของพระองค์ ขอทรงประทานมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับแผนการไถ่ที่ยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์ได้เห็นและเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นอะไรสำหรับข้าพระองค์ และที่ชีวิตจิตใจความคิดและกำลังของข้าพระองค์ถูกซื้อไว้ด้วยราคาสูง พระคริสต์ได้ทรงประทานให้ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ให้ต่อกับคนอื่น ขอทรงหนุนชูวิญญาณจิตของข้าพระองค์ขึ้น เสริมกำลังและให้ความกระจ่างแก่ความคิดเพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาในพระเยซูคริสต์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะรู้ว่านี่คือสิทธิพิเศษที่ข้าพระองค์จะได้มีส่วนในธรรมชาติของพระเจ้า ข้าพระองค์ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องที่เคารพครับ ช่วงชีวิตของเรากำลังจะล่วงเลยไปอีกปีหนึ่ง ปีใหม่จะมาเยือนเราแล้ว ให้เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการติดสนิทกับพระเจ้า ผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความจริงนะครับ สันติสุขและความสว่าง และฝักใฝ่ที่จะเป็นนักเรียนที่ขยันขันแข็ง และสัตย์ซื่อในโรงเรียนของพระคริสต์ เพื่อพระวิญญาณของพระองค์จะท่วมท้นไหลผ่านเราได้ไปเป็นช่องทางแห่งพระพรและเป็นชีวิตชีวาแก่ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา พี่น้องครับ หนังสือมารานาธาพิมพ์เสร็จเรียบร้อยและก็พร้อมส่งนะครับ หนังสือนี้ใช้สำหรับนมัสการเฝ้าเดี่ยว 365 วัน ท่านผู้ฟังจะขอรับได้ทางอีเมลหรือโทรศัพท์มาได้ตามที่เขียนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เสนอบริจาคเล่มละ 100 บาทแล้วเราก็มีหนังสือนมัสการเฝ้าเดี่ยวของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งเหมือนกันคือหนังสือสู่หลักชัย แล้วก็เสนอบริจาคเล่มละ 100 บาทเช่นกันนะครับ จะใช้เป็นของขวัญให้แก่คนที่เรารักและห่วงใยก็ได้ สำหรับตัวเองก็ดี อย่าลืมนะครับว่าเราจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น ราคาบริจาคนี้นะครับก็ยังถูกกว่ากินพิซซ่า1ถาดซะอีก กินเสร็จแล้วอีก5ชั่วโมงก็หิวอีกแต่100บาทที่ให้กับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนี้ กินได้365วันเลยนะครับ ครับอีเมลหรือโทรมาได้เลยครับ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด ในลูกาบทที่10ข้อ42พระเยซูตรัสว่า มาธาเอ๋ยมารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ พี่น้องครับอะไรคือส่วนที่ดีนั้น มันคือการเรียนรู้จากพระเยซูคือการซาบซึ้งในพระคำของพระองค์ ในการให้ความสนใจต่อพระคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เธอในที่นี้หมายถึงมารีกำลังแสดงความรักต่อพระผู้ช่วยให้รอดของเธอ พระคริสต์ทรงปรารถนาให้ผู้ติดตามทั้งหลายผู้ซึ่งถูกซื้อไว้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ละทิ้งความโง่เขลาความอนิจจังและความเสื่อมทรามที่เป็นมลทินของโลกออกไปจากชีวิตของพวกเขา ขอให้ความประทับใจที่ว่าดูเถิดพระเจ้าทรงอยู่ที่นี่ ทำให้ทุกๆหัวใจยำเกรงและชื่นชมยินดี พระบุตรพระเจ้าทรงเสด็จมา โลกจงเป็นสุขหันษา ให้ใจเริงรา พระจอมกาสา สวรรค์และโลกใต้ลา ร้องเพลงชื่นชมหันษา ร้องเพลงด้วยใจ ชื่นชมหันษา พระองค์ครอบครองสุขทั้งโลกา โลกจง ร้องเพลงหันษา ที่ราบคงคา ป่าเขาภูผา จงได้ร้องเพลงไปมา ด้วยใจชื่นชมหันษา ร้องเพลงด้วยใจชื่นชมหันษา ด้วยใจ เมตตา ในการ ไม่ ช้า จะทรง ครองสิ่ง ทั่วลา พระเจ้าแก่ ตา ทุกชาติภาษา ในคุณธรรมและศักดา ในคุณธรรมและศักดา ทั้งความรักและทั้ง ความเมตตา Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven, heaven nature sing.